อ่าในเกาให้ไซก้าหนะครับ
คัน
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆเข้า ค่อยๆเข้าไว้ไซก้า
ดูสิ
คันให้ไหมเกาให้ไหม
มามี มามีช่วยหน่อย ช่วยหน่อยแมวมาตาม
เมียวเมียว
เงามันมาบ่ายท้องตรงนี้
เมียวก็จะให้เกา นกก็จะให้เกาแมวก็จะให้เกา เฮ้ยไซก้า <laughs> คุณโตต้องเรียกก่อนเราต้องเรียกก่อน
ไซก้าคันไหม
ไซก้าบอก
คันไหม
หิวกินก่อน ไซก้าเกาให้ไหม ไซก้า
อ๋อคัน อ๋อคัน
อีกข้างหนึ่ง
อร่อย อร่อยเหรอ เอาอีกไหม มันมีมือเหรอ มือเหรอ
มือขา
ขามันกินได้ไหม
มันคือขา
มันกินขาตัวเองเลยด้วย
อร่อย
ไซก้าดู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 
ยิ้มไว้
ระวังมันขี้ใส่มือ
เมียวเมียว on my way เมียวเมียว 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 เต้นให้แมวดู อ่ะเต้นใหม่ เย้บ๊ายบาย